สวัสดีค่ะ Am pig farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เราจะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนะคะ มาฝาก กันเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยวันนี้นะคะ ก็เลยมา ฉีดน้ำให้น้องหมูเล่นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่พักคอก นะคะ พักคอกไป ก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังรอหมูขุนรุ่นต่อไปนะคะ แล้วก็ กำลังศึกษาหาแม่พันธุ์มาลงด้วยนะคะ ก็เลยจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อหมูมาฝาก คุณผู้ชมกันนะคะ ก่อนรับชมคลิป อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปซื้อหมูนะคะ เราก็ต้องวางแผนนะคะ มีเป้าหมายไว้ก่อนแล้วนะคะว่า เราจะซื้อเพื่ออะไรนะคะ แล้วเราต้องการอะไรในการซื้อหมูครั้งนี้นะคะ เช่น ถ้าเราซื้อหมูแม่พันธุ์นะคะ เราจะซื้อเพื่ออะไร เพื่อผลิตลูกหมูขุน ก็ ต้องเป็นหมูสองสายนะคะ เพื่อมาทำแม่พันธุ์ หรือว่าถ้าเราต้องการผลิตหมูสองสายไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้ใช้เองในฟาร์ม หรือว่าจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะ ขายต่อ ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะคะ เราก็ต้องเป็นแม่พันธุ์เลือดร้อยนะคะ เพื่อที่จะ ผลิตแม่พันธุ์สองสายอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ต้องวางแผนวางเป้าหมายไว้ก่อนแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะเลือก ซื้อเพื่ออะไรนะคะ เราก็ ทำการเช็คราคาทุกคน อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคนนะคะ เพื่อไม่ให้กระทบต่อปัจจัยการผลิตนะคะ เราก็ต้องเช็คเงินทุนของเราด้วย นะคะ ก็คือ ไม่ใช่ว่าเราเอาหมูแม่พันธุ์มาลงนะ ทีนี้แต่ ค่าอาหารหมูเนี่ยไม่พอนะ ก็แย่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คราคาแล้วก็วางระบบให้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปต่อแบบ สบายๆหน่อยนะคะ ในระยะยาวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือเราจะต้องมีคอก เตรียมคอก เตรียมสถานที่ไว้ให้พร้อมนะคะ เช่น ก่อนที่จะเอาแม่พันธุ์มาลงเนี่ย เรามีคอกไหม เพราะว่าหมูแต่ละรุ่นนะคะก็ต้องแยกขังกันนะคะ เพื่อป้องกันและก็กักกันโรคนะคะ ไม่ควรนะคะ ไม่ควรเอาหมูแม่พันธุ์นะคะ มาขังรวม กับลูกหมูขุนนะคะ เพราะว่าบางที่ อาจจะไปรับ หมูแม่หมู ที่จะมาทำแม่พันธุ์นะคะ หมูสองสาย ตัว 14 โล 15 โลเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะมาขุน เพื่อเป็นแม่หมู เพื่อเป็นหมูแม่พันธุ์นะคะ เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ ก็เอามาขุนเองนะคะ แต่ว่าไม่ควรจะนำมาขังรวมกันนะคะ เพราะว่าหากมีตัวใดตัวหนึ่งเกิดเป็นโรคหรือว่าเกิดป่วยขึ้นมานะคะ ทีนี้แหละก็เสียหายกันทั้งคอกเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นโรคติดต่อนี่แย่แน่นอนนะคะทุกคน นอกจากนั้นนะคะ เราก็ควรแยกนะคะ แล้วก็ควรจะเช็คแหล่งที่มาความน่าเชื่อถือด้วยว่า เชื่อถือได้ไหมนะคะ ป้องกันการย้อมหมูขายนั่นเองนะคะ และก็เช็คจากหลายๆแหล่งนะ เพื่ออะไร เพื่อเทียบราคานั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะตกลงอะไรเนี่ย ต้องไปดูหมูก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้ไปดูหมูก่อนว่าหมูสวยไหม หุ่นเป็นยังไง ขาโครงสร้าง หรือว่ามีลักษณะความผิดปกติอะไรไหม สมบูรณ์ดีหรือเปล่า เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเราจะไปดูโครงสร้างภายนอกด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ อย่างบางคนเนี่ย เขาจะนับเต้านมด้วยนะทุกคน ถ้าเต้านมเยอะๆ เขาบอกว่าลูกจะดก นะคะ ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ก็คือเราจะต้องไปเห็น หมูก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ